สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yada Tarot นะคะ วันนี้พี่ Yada ก็จะมาอ่านไพ่เช็คดวงของเพื่อนๆ ว่า ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ต้องการแนะนำอะไรเพื่อนๆ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามที่คอย support นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้พี่ Yada เปิดไพ่ตอนเที่ยงลงคลิปไปนะคะ มีใครเข้ามาน้อมรับพลังงานไหม พี่ Yada ก็โชคดีนะคะวันนี้ มีใครโชคดีไหมคะ พี่ Yada ราศีสิงห์นะคะ ที่ดูไพ่มาก็ดีเกือบทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์จะบอกอะไรนะคะ ขออนุญาตเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและก็ตัวพี่ Yada เองนะคะ ใบแรกค่ะ Four of Swords การหยุดพัก นิ่ง อยู่กับตัวเองสงบ Four of Wands สี่ไม้เท้า ความมั่นคง The World ความสำเร็จ การความสำเร็จหรือว่าการเดินทางไกลต่างประเทศนี้ก็ได้นะคะ Strength ความเข้มแข็ง การเอาชนะปัญหานะคะ Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์ สามไม้เท้า การเดินทาง การติดต่อสื่อสารนะคะ Queen of Wands ราชินีไม้เท้า ราชินีผู้มีความขยัน มีความฉลาดเฉลียวนะคะ เก่งการงานนะคะ Seven of Swords ไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็ King of Pentacles สิบเหรียญปิดท้าย ได้สำรับเป็นหนึ่งไม้เท้า เอ๊ะพี่ขอให้พี่ Yada ขอหยิบของแป๊บนะคะ ไพ่วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ หน้าไพ่ก็ถือว่าดีนะคะ มี Seven of Swords กับสี่ สี่ ดาบนะคะ ที่ ที่เป็นไพ่อุปสรรคนอกนั้นมีแต่ไพ่ที่ ที่ดีนะคะ Seven เออ Four of Swords นะคะ สี่ดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเก็บกดคิดมากวิตกกังวลนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกบางคนเรื่องเล็กน้อยก็เก็บไปคิดเป็นเรื่องใหญ่นะคะ คิดมาก คิดไปก่อน ยิ่งคิดถ้าทำธุรกิจตอนนี้แบบว่าอยู่ในช่วงที่หยุดนิ่ง ทำไปไม่ถึงไหนอ่ะ ก็ให้พักก่อนนะคะ ยังไม่ควรขยายงานนะคะ ถ้าเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องปวดศีรษะปวดฟันหรือปวดกระดูกเอาไว้บ้างนะคะไพ่ Four of Swords นี่ถือว่าเป็นการเตือนนะคะ ให้เพื่อนๆระวังสิ่งที่พี่ Yada ได้อ่านให้ฟังนะคะ Four of Wands คือไพ่สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าก็คือเป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ ความมั่นคงนะคะ หรือว่าไพ่แต่งงานนะคะ จากที่ให้หยุดพักแล้วทีนี้ก็จะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้หางานใหม่นะคะ จะได้งานที่มั่นคงนะคะ เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองก็จะเหมาะนะคะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นานมั่นคงนะคะ The World หรือเพื่อนๆกำลังมีแผนจะไปต่างประเทศคะ ต่างประเทศก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นความสำเร็จด้วยนะคะ ไพ่ The World เพื่อนๆจะมีความเข้มแข็งนะคะ ปัญหาและอุปสรรคที่มีอยู่จะชนะ จะเอาชนะหรือว่าก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหานั้นด้วยตัวเพื่อนๆเองนะคะ ต้องใช้สมาธิและความเข้มแข็งนะคะ ความเด็ดเดี่ยวของเพื่อนๆนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเพื่อนๆจะเอาชนะปัญหานั้นไปได้นะคะ ไพ่ Strength เนี่ยค่ะ เป็นความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ Nine of Cup เก้าถ้วย เก้าถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ จากที่เพื่อนๆได้ผ่านจุดที่ต้องอดทนอดกลั้นในเรื่องการเรื่องงานเรื่องอุปสรรคปัญหาก็จะมีชีวิตที่มีความมั่นคงประสบความสำเร็จด้วยความเข้มแข็งของตัวเพื่อนๆ แล้วก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ แต่ว่าบางทีอารมณ์ก็จะเป็นแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่ก็ให้ระวังนะคะ ให้ เอ่อ ให้ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ให้มากๆนะคะ แต่ว่าก็มีความมั่นคง มีความสุขนะคะ ตั้งเก้าถ้วย อีกเก้าถ้วย อีกหนึ่งถ้วยก็เติมเต็มให้เพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ใช่อุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ใบต่อไปสามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าก็คือการงาน อ่า หลังจากที่พักหยุดนิ่งมาก็จะมีไพ่แบบอ่านมาที่แบบมีแต่สอดคล้องกันเลยนะคะ สามไม้เท้านี่ก็จะทำให้เพื่อนๆการงานสะพัดมากขึ้น มีงานเข้ามาหลายทางนะคะ ไม่เหมาะที่จะทำงานประจำอย่างเดียวนะคะ หรือไม่ก็สานต่อกิจการของครอบครัวนะคะ การงาน ควรจะเป็น เอ่อ ด้านประชาสัมพันธ์ หรืองานโฆษณางานออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่สามไม้เท้านี่ค่ะ แล้วก็ Queen of Wands Queen of Wands ก็คือราชินี ไม้เท้านะคะ เป็นราชินีผู้มีความฉลาดนะคะ ตัดสินใจได้เอง กล้าคิดกล้าทำนะคะ กล้าลงมือนะคะ และจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นราชินีผู้ เอ่อ มีความมั่นคงและเชื่อมั่นในตัวเอง ก็เหมือนเปรียบเสมือนกับว่าเพื่อนๆอาจจะต้องมั่นใจในตัวเอง อย่างที่พี่ Yada บอกเรื่องไพ่สเตรนเนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าความสามารถของตัวเองสามารถเอาอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยได้แน่นอนนะคะ ด้วยความเก่งและก็เฉลียวฉลาดและก็เข้มแข็งของเพื่อนๆนะคะ ไพ่ออกมาสอดคล้องกันมากเลยค่ะ แล้วก็ Seven of Swords อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ปิดบังเพื่อนๆอยู่ที่ยังไม่รู้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รู้ใน เร็วๆนี้นะคะ ไม่ต้องไปคิดกังวลเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาดีมากค่ะ King of Pentacles King of Pentacles ก็เป็นไพ่ที่ เอ่อ ราชาเหรียญนะคะ ราชาเหรียญก็คือเป็นราชาที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ เอ่อ หนักแน่นมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ร่ำรวยนะคะ แสดงถึงว่า เอ่อ เพื่อนๆอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ที่เข้ามาชมเนี่ยค่ะ พลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาเนี่ย ถึงจะเป็นคนหนุ่มก็เป็นคนที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะ มีความสามารถในการทำมาหาเงิน มีความประสบความสำเร็จอย่างมั่งคั่ง พอเพื่อนๆพ้นจากปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงทางการเงินนะคะ จบด้วยไพ่สิบเหรียญหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าก็การริเริ่มอยู่แล้วค่ะ การผลิดอกออกผลการประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไพ่สิบเหรียญก็คือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วสิบเหรียญนะคะสิบเหรียญก็คือเพื่อนๆจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพียบพร้อมครอบครัวมีความสุขฐานะมีความมั่นคงเป็นไพ่เศรษฐีนะคะ เงินทองมากมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สมบัตินะคะ ทำงานหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเพิ่มพูนนะคะ สิบเหรียญนี้ เอ่อ ถ้าอยู่ในตำแหน่ง ของปัญหาก็ให้ระวัง คือ คือ อันนี้คือการเตือนนะคะ ต้องระวังว่าจะมีปัญหาหนักด้านการเงินเกิดขึ้น แต่ไพ่แวดล้อมนี่คือดีมากนะคะ ก็คือ มันเป็นไพ่ที่ดีทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่นคงในครอบครัว แล้วก็ด้านการเงินนะคะ ไม่น่าจะใช่การมีปัญหาด้านการเงินนะคะ เพราะว่า ไม่มีไพ่ดาบประกบนะคะ ไพ่ดาบอยู่ระหว่าง เอ่อ Queen of Swords กับ King of Pentacles ก็คือ ปัญหาอาจจะมีปัญหาซ่อนเร้นแต่จะกระจ่างแจ้งให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินที่ถูกปิดบังอยู่หรือเปล่าคะ ให้เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่า เป็นอย่างที่ไพ่บอกไหม เพราะว่าเท่าที่ดูมีปัญมีไพ่อุปสรรคอยู่แค่สองใบคือ Four of Swords กับ Seven of Swords นะคะ แต่ใบอื่นๆก็คือหมายความว่า ดี แต่เพื่อนๆจะต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ที่มั่นคงหนักแน่นนะคะ แล้วก็กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ เพราะความที่เพื่อนๆเป็นคนที่เก่งฉลาด แล้วก็ มีความเป็นผู้นำสูงเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆผ่านพ้นปัญหาและจะประสบความสำเร็จเป็น King of Pentacles แล้วก็สิบเหรียญนะคะ จะได้มาสมดังใจเพื่อนๆปรารถนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรเราในวันนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่ สำรับนี้นะคะ ให้บอกเพื่อนๆยืนยันพลังงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอ๊ พี่ Yada ชอบเก็บไพ่สองดาบมีทางเลือก การตัดสินใจแต่ที่ยังลังเลอยู่ เพื่อนๆจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหรือเปล่าคะตอนนี้ แต่ว่ายังเลือกทางไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันให้ไพ่แนะนำนะคะ อุ้ย Strength Strength มาสองสำรับเลยนะคะเพื่อนๆ Strength มาพลังงาน Strength มาสอง เก้าดาบ เก้าดาบ ความ เก้าดาบ สิบดาบ สอง สี่ หก แปด สิบหรอ สิบดาบ อืม ปัญหาที่เพื่อนๆเจอทำให้ ลังเลตัดสินใจไม่ถูกอยู่เนี่ย คือสิบดาบ สิบดาบนี่คือ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาหนักนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง อาจจะต้อง อืม ทำสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ตั้งสตินะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้น ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้านี่ก็คือการ เอ่อ มีการแข่งขันนะคะ มีการแข่งขัน จะแต่ว่าเพื่อนๆก็จะได้ ต่อสู้แข่งขัน แล้วก็แสดงความสามารถของเพื่อนๆออกมานะคะ ให้คนอื่นได้รู้นะคะว่าเรามีดีแค่ไหนนะคะ ให้เพื่อนๆจงมั่นใจเหมือนไพ่สเตรนนะคะ ให้มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ลงมือทำ อย่างถ้างานมีปัญหาเราก็ มีความสามารถในด้านการงานใดก็แสดงออกมาให้เต็มที่นะคะ อืม The High Priestess High Priestess ก็คือ ความเก่งที่อยู่ข้างในของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆให้ใช้เสน่ห์แล้วก็ความเก่งเข้มแข็ง ความสงบเยือกเย็นอยู่ข้างในเนี่ยก็คือให้แสดงออกมานะคะ เพื่อนๆจะหลุดพ้นจากปัญหาโอ้เก้าดาบ สิบดาบ เก้าดาบ ความวิตกกังวล เพื่อนๆกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่คะ เปิดไพ่ เราเป็นแบบพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ใช่ไม่ตรงทุกคนนะคะ อันนี้เจ็ดดาบ เจ็ดดาบมาอีกแล้ว เจ็ดดาบก็การ ต่อสู้ ที่ สเตรนมีสเตรนใช่ไหม เจ็ดดาบก็ให้ระวังการมีปากเสียงนะคะ ทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นให้จงนิ่งที่สุดนะคะ เท่าที่จะนิ่งได้นะคะ สงบปากสงบคำให้มาก แล้วก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ไพ่นี้นะคะ Seven Seven of Swords เนี่ยนะคะ อืม ไพ่ขึ้นตรงกัน สำหรับที่แล้วก็มี Seven of Swords สำหรับนี้ก็มี Seven of Swords Queen of Cup อืม เอ่อ เพื่อนๆจะผ่านอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ก็คือจะต้องเป็นคนที่มีความรักความอบอุ่น มีใจเมตตานะคะ คือความเข้มแข็ง แล้วก็อบอุ่นมีเมตตาต่อผู้อื่นนะคะ และเพื่อนๆก็จะ เอ่อ ผ่านพ้นปัญหาที่กำลังทำให้เพื่อนๆเครียดปวดหัว สิบดาบ เก้าดาบอย่างนี้ค่ะ ก็คือ ปัญหาที่มีเนี่ยมันถึงเวลาสิ้นสุดแล้ว มันไม่มีแล้วค่ะ สิบเอ็ด ดาบในสำรับไพ่มันมีแค่ สิบ ดาบ คือที่สุดแล้วอะค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะ พ้นปัญหานี้ไปได้นะคะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ Chariot เพื่อนๆจงมุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจลงมือทำนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเจอทางออกที่ มีที่สมหวังนะคะ เพื่อนๆจะเลือกทางถูกนะคะ แปดเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นแปดเหรียญ อืม ไพ่ออกมาเตือนมีเก้าดาบสิบดาบเจ็ดดาบนะคะ ให้เพื่อนๆ ถึงเพื่อนๆจะเป็นคนเข้มแข็ง เพื่อนๆมีเป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจมีเมตตาเหมือน Queen of Cup เนี่ยนะคะ แต่เพื่อนๆก็ต้องมีความเข้มแข็ง และความเข้มแข็งของเพื่อนๆเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆเจอทางออก อย่าเลือกทางถูกนะคะ ปัญหาเก้าดาบสิบดาบเจ็ดดาบทั้งหลายเนี่ยก็คือจะผ่านไปด้วยการที่เพื่อนๆต้องมีความอ่อนโยน มีความรักความเมตตาต่อเขา แล้วปัญหานั้นก็จะได้ หลุดพ้นไปนะคะ ให้ใช้เสน่ห์ความอบอุ่นของเพื่อนๆเนี่ย ให้แสดงออกมา อุปสรรคและปัญหาใดๆเพื่อนๆจะสามารถเอาชนะมันได้ให้แสดงออกมา ให้คนรอบข้าง คนอย่างถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนในครอบครัวก็แสดงความอบอุ่น ความรักความเมตตาออกมาให้เขาเห็นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ เป็นเก้าเหรียญชาริออตเนี่ยค่ะ เพื่อนๆคืออัศวินผู้ที่มีความสามารถเก่งกาจที่จะเอาชนะปัญหานี้ไปได้นะคะ ไพ่ในวันนี้อยากแนะนำเพื่อนๆก็คือ ให้เพื่อนๆแสดงความรักความเมตตาต่อผู้อื่น แล้วปัญหาที่มีอยู่มันจะบาทุเลาเบาบางลงนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นการอ่านไพ่เพื่อแนะนำนะคะ ขอให้เพื่อนๆ เอ่อได้พิจารณานะคะว่า สิ่งที่เพื่อนๆพบเจออยู่เนี่ยมันเป็นอย่างที่พี่ยดาว่าไหมพลังงานอาจไม่ใช่ไม่ตรงทุกคนนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการฟังในการชมนะคะ แต่ข้อคิดดีๆ สิ่งที่ดีก็ต้องก็ให้น้อมรับ ไปปฏิบัตินะคะ ถือว่าเป็นการชี้แนะแนวทางจากครูครูบาอาจารย์เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้เพื่อนๆสุขสมหวังนะคะฉับพลันทันใจเหนือความคาดหมายทุกประการ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ